พาคุณผู้ชมไปเบิ่งที่ มทร วิทยาเขตสกลนคร เพิ่นจัดงานเกษตรและเทคโนโลยีพื้นบ้านอีสานครั้งที่ 29 ระหว่างวันที่ 14 ฮอด 20 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ที่บริเวณเวทีกลาง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน หรือ มทร วิทยาเขตสกลนครค่ะ อยู่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์ รูยิง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพิ่นเปิดงานเกษตรและเทคโนโลยีพื้นบ้านอีสานเทื่อที่ 29 แล้ว เพื่อให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชน และผู้ที่สนใจนะคะ ทั่วๆ ไป งานนี้ค่ะ มีกิจกรรมหลากหลาย บ่ว่าสิเป็นการประชุมสัมมนาทางวิชาการ เพื่อนำเสนอผลงานของคณาจารย์และก็นักศึกษา มีการออกบูธนิทรรศการบริการความรู้ทางวิชาการจากหน่วยงานต่างๆ มีภาคีเครือข่ายมานำเผยแพร่เทคโนโลยีด้านอาหารและก็สมุนไพรไทยนะคะ การประกวดทักษะผลงานและก็กิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อกระตุ้นให้เยาวชน นักเรียนได้แสดงออกในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และก็แก้ปัญหาวิกฤตต่างๆ ตลอดจนการออกร้านนี่แหละค่ะ ก็สิพลาดบ่ได้เลย ร้านการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และก็สินค้าต่างๆ ของดีของเด่นมาออกบูธมาขายในราคานี่จับต้องได้ ได้ของดีจากเกษตรกรส่งถึงผู้บริโภคโดยตรงนะคะ งานนี้ผู้ใดอยากไป ไปได้เลยค่ะ มีฮอดวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ค่ะ